สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการเคนซิงตันสุขุมวิทเทพารักษ์นะครับผม ห้องนี้จะอยู่ ชั้น สามสิบแปด อาคาร A นะครับ เป็นห้องใหม่เพิ่งโอนเลย ซึ่งประตูเข้าห้องเนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลล็อกนะครับผม ก็คือสามารถใช้การ์ดแตะเข้ามาได้เลย ห้องนี้จะเป็น type หนึ่งห้องนอนขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรครับผม โดยที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับในส่วนของห้องนั่งเล่นก่อนครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยเข้ามาก็จะเจอกับตู้ตรงนี้จะเป็น ชั้นวางรองเท้านะครับผม แล้วก็เป็นตู้เก็บของเล็กๆตรงนี้ มีโต๊ะทานข้าวให้หนึ่งตัวพร้อมกับเก้าอี้นะครับ แล้วก็โซฟาไซส์สองที่นั่ง ทีวีนี่จะเป็นทีวีซัมซุงนะครับไซส์ สี่สิบสาม นิ้วเป็นสมาร์ททีวีซึ่งก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ครับ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเราต้องติดเองนะครับ ก็จะมีปุ่ม Netflix อะไรมาที่รีโมทเลย แล้วก็มี Magic Magic Remote ให้ด้วยอีกอันนึงนะครับผม เคาน์เตอร์ครัวครับ ก็ไซส์มาตรฐานจะมีตัวเตาไฟฟ้าของ Hafele แล้วก็ตัวดูดควันนะครับของ Hafele อันนี้ก็ให้ไว้ด้วยนะครับ ห้องนั่งเล่นจะมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องครับ เป็นไดกินตัวอินเวอร์เตอร์เลยนะครับผม ซึ่ง ความพิเศษของตัวห้องนี้ก็คือถ้าเรายืนอยู่ตรงระเบียงนะครับอมองไปจะเห็นแม่น้ำตรงนี้ก็จะได้วิวที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ ถ้ามองลงไปชั้นล่างนะครับ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงชั้นหกนะครับ ในส่วนของส่วนกลาง แล้วก็ตรงข้างๆนี้ก็เป็นดาดฟ้า ดาดฟ้าจะอยู่ชั้นสามสิบเจ็ด หนึ่งอัน แล้วก็ชั้นชั้นสูงสุดนะครับสามสิบเก้าอีกหนึ่งอันก็จะมีมีดาดฟ้าจะมีสวนเล็กๆอยู่นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นในโซนของห้องนอนครับ ห้องนอนก็จะให้ตามนี้เลยครับผม ก็สุขภัณฑ์ เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีตัวที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์ห้าฟุตนะครับ แล้วก็มี แอร์ไดกินอินเวอร์เตอร์อีกหนึ่งเครื่อง พร้อมกับตัว ตู้เสื้อผ้าครับที่ built-in สูงชนฝ้าเลยตรงนี้และพร้อมกับกระจกบานใหญ่ นะครับ ห้องนี้เป็นห้องใหม่เพิ่งโอนเลยนะครับ ยังไม่เคยมีใครเข้าอยู่มาก่อนเลยครับผม ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีให้สุขภัณฑ์มาตรฐานตามนี้เลย แล้วก็ ตัว น้ำก็จะมีน้ำอุ่นติดให้เพิ่มที่หลังนะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ก็ห้องนี้ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะขอนัดชมห้องก็ติดต่อได้เติมเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ